สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด 2.5 นะครับ ข้อ 4 เรื่องฟังก์ชันลอการิทึมแล้วก็การประมาณค่า log นะครับ โจทย์แบบฝึกหัดนำมาจากหนังสือเรียนสสวท ชั้นม.4 เล่ม 2 นะครับ ก็ขอเริ่มเลยนะครับ โจทย์เนี่ยก็คือจงหาค่าประมาณของ log พวกนี้นะครับ ผมจริงๆไม่ต้องเว้นที่เยอะก็ได้นะ ก็คือถ้าดูตามโจทย์เนี่ยถ้าก่อนหน้านี้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย เขาจะให้ค่าประมาณอะไรพวกนี้มาแล้วค่อยให้ประมาณ log ที่กำหนดให้นะครับ แต่ว่าข้อนี้เขาไม่ได้บอก ค่าอะไรมาเลยแล้วให้หาค่าประมาณเลยเนี่ยก็คือที่จริงเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ให้นักเรียนฝึกกดเครื่องคิดเลขนั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนคือไอ้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะส่วนสมัยนี้จริงๆเราน่าจะรู้จักการใช้แอปพลิเคชันแล้วนะครับ ดังนั้นสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะใช้แอปพลิเคชันให้ดูแค่นั้นเองนะครับแอปพลิเคชันที่เป็นที่นิยมมากนะแล้วก็ราคาไม่แพงเลยเนี่ยก็คือ Wolfram Alpha นะครับผมก็ใช้เป็นประจำเลยนะก็ไม่ต้องพกเครื่องคิดเลขก็ได้นะพกพวกiPhone หรือ iPad เครื่องเดียวเนี่ยก็เป็นเครื่องคิดเลขไปด้วยในตัวนะครับ Wolfram Alpha เนี่ยผมจำราคาไม่ได้นะแต่ว่า มัน100กว่าบาทอะเท่าที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันประมาณ100กว่าบาทแค่นั้นเองแล้วก็เราก็ซื้อมาทีเดียวแล้วก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับไม่ได้ต้องเสียตังค์เพิ่มเป็นรายปีอะไรทั้งนั้นนะผมก็ดาวน์โหลดมาหลายปีแล้วล่ะนะจ่ายตังค์ไป100กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดดังนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูแล้วกันนะส่วนโจทย์นี่ก็เดี๋ยวนักเรียนก็ดูโจทย์ของตัวเองไปนะอันนี้คือผมโจทย์ตามในหนังสือนะครับเนี่ย log 16ฐาน3แล้วก็ log 125ฐาน4 log 2.61ฐาน7เนี่ยแล้วก็ log 728ไปเรื่อยๆนะคราวนี้อ๋อจริงด้วย อันนึงที่นักเรียนอาจจะต้องรู้หน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระดับม.ปลายเรามักจะเขียนอย่างเงี้ยนะว่าอันเนี้ย log ฐาน10นะ แล้วก็อันเนี้ย log ฐาน e แต่ว่าใน โดยทั่วไปที่เขาใช้กันอย่างน้อยก็ใน Wolfram Alpha เนี่ย ทางฝั่งอเมริกาแคนาดายุโรปเนี่ย เรา หรือว่าในอย่างน้อยในที่ผมใช้นะแล้วก็ใน Wolfram Alpha เนี่ยเวลาเขียน log เนี่ยมันคือฐาน e นะครับส่วนถ้า log ฐาน10เนี่ย มันจะต้องใส่10อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือที่ใช้ใน Wolfram Alpha แล้วก็ที่ผมใช้เป็นประจำนะดังนั้นผมถึงบอกว่าอย่างอันเนี้ยผมก็เลยไม่ค่อยใช้แล้วก็เวลาอ่านก็อ่าน log ไปเลยเงี้ยนะครับอีกรอบนะครับในระดับม.ปลายที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเวลา log แล้วไม่เขียนฐานเนี่ยมันหมายถึง log ฐาน10ส่วนพอ log ฐาน e เนี่ยก็คือเขียนเป็น ln แล้วก็อ่าน ln แต่ใน Wolfram Alpha หรือว่าใน ที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยในพวกระดับสูงขึ้นเนี่ย เป็นที่นิยมมากกว่าที่จะเขียน log เฉยๆเนี่ยเพื่อหมายถึงว่าเป็น log ฐาน e ส่วน log ฐานอื่นๆเนี่ยไม่ว่าฐานอะไรก็ตามจะต้องระบุฐานนะอย่างเช่นฐาน10ก็ใส่10ไปฐาน2ก็ใส่2ไปอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า natural logarithm เนี่ยแล้วมันโผล่ในคณิตศาสตร์อย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะดังนั้นก็ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมใช้ log ฐาน e มากกว่า log ฐาน 10 นะ เพราะว่ามันโผล่มาโดยธรรมชาติในคณิตศาสตร์ โอเค ดังนั้นอย่างเช่น log 16 ฐาน 3 เนี่ยนะครับ ผมก็เขียนเป็น log 16 ส่วน log 3 ได้ แล้วก็ไปกดเครื่องคิดเลข อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น log 125 ส่วน log 4 แล้วกดเครื่องคิดเลขนะ โดยที่ เดี๋ยวกดให้ดูสักอันหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ดังนั้นขอเปลี่ยนหน้าก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้คือแอปพลิเคชัน Wolfram Alpha นะครับ แล้วก็ log 16 ฐาน 3 เนี่ยก็คือ log 16 ส่วน log 3 นี่คือข้อ 1 นะ ดังนั้นผมกดคลิกเลขไว้แล้วนะเดี๋ยวกดให้ดูอีกรอบนะครับ ก็คือ <coughs> พิมพ์ตรงๆนะครับ log 16 เนี่ยนะครับ แล้วก็ log 3 ก็ log แล้วก็ 3 แค่นี้ธรรมดานะ แล้วก็ กด enter เลยนะ พองี้ปุ๊บWolfram Alpha มันก็จะคิดเลขให้เราเลยนะ มันก็จะออกมาเป็นตามในรูปนะ ผมชี้ได้อยู่เปล่านะชี้ไม่ค่อยได้นะ เพราะมันอยู่นอกแอปพลิเคชัน Good Note แต่ดูตรงกลางๆเนี่ย decimal approximation เนี่ยเขาก็จะบอกค่าประมาณมาแล้วว่ามันคือ 2.523719 เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่คุณครูให้การบ้านนะ ว่าคุณครูเขาอยากให้เราหาค่าประมาณมากี่ตำแหน่งนะ แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมจดมาแค่ 4 ตำแหน่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน Good Note นะครับ 2.5237 นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับว่า มันมีค่าประมาณ 2.5237 นะครับคราวนี้เดี๋ยวมาสังเกตอีกรอบนึงนะที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกเนี่ยว่า ในที่นี้เนี่ยถ้าดูบรรทัดที่2นะเขาบอกว่า assuming log เนี่ย is the natural logarithm นะเพราะว่า ในที่นี้ที่ผมบอกไปว่าเขียน log ธรรมดาเนี่ยมันหมายถึง log ฐาน e นะครับดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็คือผมใช้ log ฐาน e นะแต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดเนี่ยอย่าลืมว่าเวลาเรามี log a ฐาน b เนี่ยเราอาจจะเขียนเป็น log a ส่วน log b ได้แล้วก็ฐานที่ว่าเนี่ยจะฐาน 10 ก็ได้หรือฐาน c ใดๆก็ได้นะดังนั้นอย่างเช่นอันนี้เนี่ย ถ้าอยากเขียนแบบม.ปลายแล้วก็อาจจะหมายถึง log 16 แบบฐาน e นะแล้วก็หารด้วย log 3 นี้ก็ได้นะครับแต่นี้ผมขอใช้สัญลักษณ์เฉพาะในคลิปนี้นะครับไม่ต้องกังวลว่า จะไปปนกับคลิปอื่นเฉพาะคลิปนี้เนี่ยผมขอใช้ตามWolfram Alpha แล้วก็แบบสากลที่ผมมักจะใช้ประจำนะดังนั้นอันนี้คือ log ฐาน e ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นอย่างเช่น log 125 ฐาน 4 เนี่ยก็เขียนเป็น log 125 หารด้วย log 4 แล้วก็ไปกดเครื่อง คิดเลข Wolfram Alpha นะครับ ก็ log นะครับ125 หารด้วย log 4เนี่ย log 125ฐาน log ส่วน log 4 log ฐาน e นะครับกดเข้าไป แล้วก็ให้มันคำนวณออกมาจะเห็นว่าค่าประมาณก็คือ เดี๋ยวกำลังรออยู่นะกำลังรันอยู่ 3.4828 นะครับผมขอจดไว้ก่อน เสร็จแล้ว ต่อไปข้อถัดไปนะครับ ดูในโจทย์ของตัวเองก็แล้วกันนะครับ มันเป็น log 2.61 ฐาน 7 นะ ดังนั้นผมก็จะใส่ตรงนี้ log 2.61 นะครับ หารด้วย log 7 แบบนี้ แล้วก็ enter เลยนะ go นี่ มันก็จะได้ค่า ประมาณของ log 2.61 ฐาน 7 ออกมา ซึ่งผลลัพธ์นะครับ เขาเขียนออกมาแล้วว่ามีค่าประมาณ 0.4930 นะครับ เรียบร้อย ต่อมานะครับ เรา สังเกตด้วยนะครับเนี่ยเขาใช้ฐาน e นะครับ ต่อมานะครับ ข้อถัดไปเขาให้หา log 728 ฐาน e เลย ดังนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ log 728 อย่างนี้นะครับ อันนี้มันฐาน e อยู่แล้วนะ ดังนั้น ได้ค่าประมาณมาแล้วว่าคือ 6.5903 นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 5 โจทย์คือ log ของ 114 นะครับ ฐาน e เช่นกัน ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ก็ออกมาเป็น 4.73619 นะ ดังนั้นถ้าเอาแค่ 4 ตำแหน่งก็เป็น 4.7362 แล้วกันนะ ปัดขึ้น ต่อไป log 99 4.5951 นะครับ แล้วก็ log 107 นะครับ ออกมาเป็น 4.6728 ผมจดก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปลอกใส่ในนั้น แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ log 0.0124 หวังว่าไม่กบ ไม่ได้ลอกโจทย์ผิดมาเนาะ โอเค 0.0124 ออกมาผลลัพธ์นะครับ ออกมาเป็นประมาณลบ 4.39005 ดังนั้นเป็นลบ 4.3901 แล้วกันนะ สมมติ 5 ปัดขึ้นอะไรเงี้ยนะ หรือถ้าเกิดไม่อยากปัดเนี่ยก็ จะเป็น 00 ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่นะ เพราะมัน 05 เนี่ย ก็มีทั้งปัดขึ้นปัดลงนะ อันนี้ผมปัดขึ้นไปแล้วกันนะครับ ดังตรงนี้ผมเสร็จละ ผมก็เอาคำตอบที่ได้จากคอมพิวเตอร์เนี่ย หรือว่าในแอปพลิเคชัน Wolfram Alpha เนี่ย ใครใช้คอมพิวเตอร์เก่งๆก็ใช้คอมก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้แอปพลิเคชันง่ายๆนะ จะได้บันทึกโดยใช้ iPad ได้เลย อย่างเช่นข้อนี้นะครับ ก็มีค่าประมาณ ตามที่จดไว้เลยนะ คือ 3.4828 แล้วก็อันนี้นะครับ ค่าประมาณเป็น 0.4930 นะครับ อันนี้ ค่าประมาณเป็น เดี๋ยวนะครับ หาก่อนที่จดไว้ 6.5903 นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 5-8 นะครับ ค่าประมาณของ log 114 คือ 4.7362 นะครับ แล้วก็ 4.5951 นะครับ ต่อไปข้อ 7 เนี่ยมัน log 107 เนี่ยก็คือ 4.6728 นะครับ อันสุดท้ายนะครับ log 0.0124 เนี่ยออกมาเป็นลบ 4.3901 นะครับ ค่าประมาณ ก็แค่นี้นะครับดังนั้นก็คือถ้าใครมีพวก iPhone iPad ก็ ดาวน์โหลดจากแอปพลิเคชัน Wolfram Alpha แล้วกันนะ ส่วนใครไม่มีก็ใช้ พวกโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ก็น่าจะพอได้นะครับ พวก Maple Mathematica อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะมีอื่นๆนะที่ผมไม่รู้ แต่ก็ ที่นิยมกันก็พวก Maple Mathematica MATLAB เนี่ยนะครับ ส่วนใน iPad ก็คือตามที่ผมใช้ให้ดูนะครับดังนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กดคลิกเร่งให้ดูอย่างเดียวนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปก็คือเดี๋ยวผมจะเฉลยแบบฝึกหัด 2.6 ต่อนะครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ